เมื่อเปิดประตู3คลองเพิ่มขึ้นอย่างที่ว่าเนี่ยนะชวนชื่นกรีนวิวก็ไปดูมาโอ้โหกลับเข้าบ้านเยอะ
ค่ะ
ชีวิตมันกำลังจะกลับคืนมา
ค่ะ
นะก็ตั้งความหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครั้งละ10 บาทเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะพิมพ์3แล้วส่งมาที่ 4567899 ไปที่ต่างประเทศกันบ้างเถอะอยากจะไปดูเรื่องปลาหมึกยักษ์อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วปลาหมึกจะอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูหมึกยักษ์ตัว
ท่านผู้ชมฮะที่อินเดียเนี่ยรัฐมนตรีโดนตบหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นรัฐมนตรีเกษตรนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพค่ะ
ที่ญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมฮะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นถึง2
ค่ะ
ครั้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ช่วงเช้าวันนี้นะคะ เกิดก่อนค่ะ 6 ริกเตอร์นะคะ ใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะนะคะ
อุ้ย ลงเดิม
ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นช่วงค่ำนะคะ จะเกิด 6.1 ริกเตอร์ค่ะ ที่เกาะฮอกไกโดนะคะ
นี่ตอนบนนะ
ใช่ค่ะ ห่างจากทางโตเกียวไปประมาณ 750 กิโลเมตรโชคดีนะคะ
ครับ
ไม่มีรายงานของตัวเลขผู้เสียชีวิต หรือได้รับความเสียหาย มีเพียงแค่บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวไปแล้วบ้านเรือนประมาณ 3,900 หลังคาเรือนเนี่ยไฟฟ้าดับ แต่ดับไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้การได้ตามปกติ
คนญี่ปุ่นเขาตุ้มๆต่อมๆกับแผ่นดินไหวบ่อยครั้งขนาดนี้เขายังสู้เลย
ใช่ค่ะ
ของเราเนี่ยเบากว่าต้องมองในมุมอย่างนั้นนะปิดท้ายที่ผู้ประกาศข่าวสาวรัสเซีย
ค่ะ ค่ะ
ที่อ่านชื่อของบารักโอบามาเรื่องเล่าเช้านี้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย ศูนย์ทันตกรรม LDC Dental ศูนย์อุปกรณ์ไอที Banana IT ศูนย์รับสร้างบ้าน Landy Home รมรวิน Face and Body Clinic
ในมหาอุทกภัยครั้งใหญ่นี้ไม่ได้มาเพียงแค่มวลน้ำมหาศาล แต่ยังพาโรคภัยตามมาอีกมากมาย ไทยวิวัฒน์ประกันใจปั้มพร้อมลดภาระเบี้ยประกันสุขภาพผ่อนได้ 0% เพื่อให้คุณยิ้มได้ และยังใจปั้มให้ส่วนลดค่าเบี้ยฟรี 1 เดือน ถึง 30 ธันวาคมศกนี้ จะวิกฤตแค่ไหน เราคนไทยก็ยังยิ้มได้ไปด้วยกัน ไทยวิวัฒน์ประกันใจปั้มโทรเลย 02 200 7000
มีอย่างหนึ่งที่ชมไม่เคยเปลี่ยน ชมดื่มดีน่ามาตลอดค่ะ
คุณประโยชน์จากงาดำและวิตามินอ e ีดีน่างาดำ1กล่อง มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่ามะเขือเทศ 6 ลูก
ใครๆ ก็ขึ้นราคา แต่โลชั่นมิสทีนไวท์สปากดราคาเหลือ 98 บาท ช่วยบำรุงผิวจัดเต็ม ลดจัดหนักกว่าทุกปี ถึง 10 ธันวาคมนี้ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาหัวปั๊มเพียง 98 บาท
มิสทินมาแล้วค่ะ
ผมแห้งเสียต้องบำรุงทุกคืน แพนทีน Night Miracle ชโลมทิ้งไว้ก่อนนอน สูตรโปรวิตามิน ช่วยบำรุงผมแห้งเสียตลอดทั้งคืน ให้ผมดูสุขภาพดี แบรนด์ทรีทเมนต์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่นแพนทีน
สัมผัสมนต์เสน่ห์ความหอมหวานใหม่ Downy Innocence จาก Downy Downy Innocence ให้คุณหอมหวานเหมือนใส่น้ำหอมได้ทุกวัน
เป้าหมายของขวัญคือการมีผิวที่ดูกระชับตลอดไป
ส่วนเจี๊ยบอยากให้ผิวดูเรียบเนียนอยู่อย่างนี้ ไม่มีจุดด่างดำ
ขวัญไม่หยุดแค่ผิวดีแบบผิวเผินหรอกค่ะ เพราะขวัญต้องการมากกว่านั้น
SK2 Facial Treatment Essence ช่วยฟื้นฟูผิวให้ดูกระจ่างใสได้ครบทั้ง 5 มิติด้วยพิเทรา
ผิวดูกระจ่างใสและสวยครบ
คุณเองก็สัมผัสได้ค่ะ BioShift ผิว
ด้วย SK2 สิคะ
ชุดพิเทรา Essence Set เพียง 2,800 บาท ถึง 31 ธันวาคมศกนี้
ดูดโออิชิช่วงเนี้ยฝันอยากได้อะไรก็ได้ โออิชิให้ฝันคุณเป็นจริง แจกทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท รีบเขียนชื่อส่งมาตามที่อยู่นี้ถึง 20 ธันวาคมนี้
เข้ามาเรื่องเล่าเช้านี้สุขันษากันต่อนะครับคุณเอกราช
สวัสดีครับ
ใส่สีดำผู้หญิงก็ใส่สีขาวแต่ก็แล้วแต่อารมณ์ นะฮะ ใส่แล้วหล่อนะเนี่ย
ก็คือ
หดไหมคะ
มันเป็นรุ่นพิเศษฮะ
คือผมไม่อยากให้คุณใส่ไม่อยากให้คุณเอกราชใส่หลวม
ค่ะ
พอดีตัว
พอดีตัว
แมวพุงตั้งแต่เช้า
พรุ่งนี้นะท่านผู้ชมฮะ